สวัสดีค่ะ ภาษาไทยครั้งนี้นะคะ เป็นครั้งที่ สามสิบสอง นะคะ ของสัปดาห์ที่ แปด ซึ่งเราจะทดสอบหลังเรียนนะคะ ในหน่วยของภัยเงียบนะคะ ให้นักเรียนเตรียมสมุดปากกาเพื่อที่จะทำแบบทดสอบ โดยให้นักเรียนเลือกทำเพียง สิบ ข้อที่คิดว่าง่ายที่สุดสำหรับนักเรียนนะคะ ข้อสอบคุณครูมี ยี่สิบ ข้อ แต่ให้นักเรียนเลือกทำเพียง สิบ ข้อ โดยเลือกทำข้อไหนก็เขียนให้ตรงข้อ เลือกข้อหนึ่งเขียนข้อหนึ่ง สองเขียนข้อสอง แล้วก็อักษรที่นักเรียนเลือกเท่านั้น โจทย์ไม่ต้องลอกนะคะ เลือกข้อสิบก็เขียนข้อสิบ เลือกข้อเจ็ดก็เขียนข้อสิบนะคะ นับไปให้ได้สิบข้อนะคะ โดยเลือกข้อที่ง่ายที่สุดนะคะ นักเรียนหยุดคลิปดูแล้วก็ค่อยๆพิจารณาไปทีละข้อนะคะ ข้อที่หนึ่ง จากเรื่องภัยเงียบเป็นอุทาหรณ์สอนนักเรียนเกี่ยวกับเรื่องใด นักเรียนก็หยุดคลิปแล้วก็อ่านพิจารณาแล้วก็เลือกเขียนเฉพาะข้อที่ถูก สมมุติว่าเลือกงองู นักเรียนก็เลือกงองูนะ สมมุติเลือกขอไข่ก็เลือกข้อขอไข่ เพียงข้อใดข้อหนึ่งเท่านั้นนะคะ ห้ามเลือกสองข้อนะ ถ้าถ้าเลือกมาอย่างนี้ถือว่าผิดกติกาไม่มีคำตอบนะคะ ข้อสองค่ะ หยุดคลิปอ่านนะคะ ข้อสามค่ะ ข้อสี่ ข้อห้า ข้อหก หยุดคลิปอ่านเองนะคะ แล้วเลือกเขียนเฉพาะอักษรที่ถูก ข้อเจ็ด เลือกไหมคะ ข้อแปด ข้อเก้า ข้อสิบ นักเรียนอ่านเองนะคะ ฝึกอ่านให้คล่อง สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ประโยคใดเป็นประโยคที่มีประธานกริยากรรม เรียนมาแล้วง่ายนะคะ ข้อนี้เลือก แล้วก็เขียนเฉพาะอักษรที่ถูกนะคะ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เลือกไหมคะ สิบเก้า ข้อสุดท้าย ข้อที่ยี่สิบ อ่ะ เป็นสำนวนนะคะ สำนวนขมิ้นกับปูนมีความหมายว่าอย่างไร ให้นักเรียนเลือกดูเลยนะคะ อ่า เมื่อได้เสร็จแล้ว ก็ลองทบทวนดู นับดูสิคะว่าครบ สิบ ข้อไหม ถ้ายังไม่ครบให้นักเรียนย้อนคลิปกลับไปดูใหม่นะคะ ทบทวนอีกครั้งหนึ่ง เลือกข้อที่ง่ายที่สุดสำหรับนักเรียนนะคะ แล้วค่อยมาดูเฉลย นักเรียนต้องมีคุณธรรมความซื่อสัตย์นะคะ ต้องซื่อสัตย์ต่อตนเอง ห้ามดูเฉลยก่อน ครบหรือยังคะ ถ้าครบแล้วมาดูกัน มาดูเฉลยกันนะคะ ตามนี้ไปเลยนะคะ กดหยุดคลิปเองนะคะ ข้อหก ข้อเจ็ด ข้อแปด กดหยุดคลิปแล้วดูเลยนะคะ ตรวจไปทีละข้อ ตรวจไปทีละข้อ นะคะ ถูกกี่ข้อนะคะ โอ้โห ข้อนี้ง่ายเนาะข้อยี่สิบ เป็นไงคะ ตรวจเช็คดูนะคะ แล้วก็นับคะแนนดูนะคะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ แล้วค่อย นำข้อสอบส่งคุณครูทางไลน์นะคะ สวัสดีค่ะ